สวัสดีค่ะสาวๆทุกคนวันนี้นะคะจิ๊บจะมาแนะนำตัวนี้นะคะครีมกันแดดของ Medileen นะคะ Medileen นะคะ UV Protector SPF 50 PA บวกๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยจิ๊บใช้จริงนะคะ ดูจากรอยคือเลอะตรงขวดได้เลย อยากให้สาวๆทุกคนเนี่ยตระหนักถึงการทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ไม่ว่าจะแต่งหน้าหรือจะไปแค่หน้าปากซอยบ้านก็ควรจะทานะคะ หรือแม้กระทั่งอยู่ในบ้านหรืออยู่ในออฟฟิศเนี่ยก็ควรจะทาครีมกันแดดเพราะครีมกันแดดมีความจำเป็นกับผิวอันดับต้นๆมากกว่าครีมบำรุงผิวตัวอื่นๆนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ทาครีมกันแดดเนี่ยเสี่ยงกับการเป็นมะเร็งผิวหนัง และทาครีมกันแดดที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยก็เสี่ยงกับเป็นมะเร็งผิวหนังเหมือนกันนะคะและยังทำให้ผิวเราเนี่ยคล้ำเสียได้มากๆเลยทำให้เราต้องไปซื้อ whitening ราคาแพงมาบำรุงอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทาครีมกันแดดอย่างสม่ำเสมอเข้าไว้ จิ๊บเนี่ยทาก่อนแต่งหน้านะคะ ไม่ทำให้ makeup drop เลยนะคะ แล้วก็ยังทำให้ makeup เนี่ยติดทนนานนะคะ ตัวนี้ไม่มีสีไม่ต้องกลัวเรื่องกระทบกระเทือนสีของรองพื้นเราเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นกันแดดแบบไม่มีสีนะคะ ผู้ชายก็ใช้ได้ แฟนจิ๊บเนี่ยใช้กันแดดตัวนี้เป็นประจำเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าการทาครีมกันแดดเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะว่าต่อให้เราเนี่ยซื้อครีมบำรุงผิวแพงมากราคาหลักหมื่นหลักแสนนะคะ มาใช้แล้วเราลืมทาครีมกันแดดเนี่ยบอกได้เลยว่าครีมบำรุงผิวพวกนั้นจะกลายเป็นศูนย์ทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทาครีมกันแดดอย่างสม่ำเสมอและตัวนี้นะคะ ยังมี SPF 50 PA บวกๆนะคะกันได้ทั้งรังสี UVA และ UVB และยังกันแสงไฟแสงคอมในออฟฟิศได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ปกป้อง 2 ระดับกันได้ลึกถึงระดับ DNA ด้วยโปรตีนชนิดหนึ่งนะคะ อย่าลืมใช้กันแดดของ Medileen ด้วยนะคะ ไปละค่ะ